สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวปริยาภาการิรักษ์นะคะ มาจากมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครค่ะ
ครับ
วันนี้มีโอกาสนะคะได้มาสัมภาษณ์บริษัทสยามโกลบอลเฮาส์สว่างแดนดินค่ะ เป็นเกียรติมากนะคะที่คุณมนกิติสังทองนะคะ จะมาให้คำตอบเกี่ยวกับแบบสัมภาษณ์นะคะ
เกี่ยวกับอะไร
ค่ะในเรื่องภาวะผู้นำทีมนะคะคำถามแรกค่ะ ในมุมมองของท่านผู้นำทีมมีความสำคัญอย่างไรต่อการขับเคลื่อนทีมให้ไปสู่เป้าหมายค่ะ
ก็ถ้าถ้าถ้าสำหรับองค์กรเรามันมันก็จะมีผู้นำทีมหลายแบบนะครับผู้นำทีมที่อาจจะมีการสั่งงานน้องโดยตรงแล้วก็ให้น้องทำแล้วก็เป็นการติดตามหรือแต่แต่แต่ถ้าถ้าเป็นที่เนี่ยครับเราเราโดนสอนมาก็คือผู้นำทีมก็คือเราอาจจะไปร่วมทำกับน้อง น้องก็อาจจะมีข้อคิดเห็นต่างๆที่ที่อาจจะเสนอเรา เราก็อาจจะรวบรวมข้อข้อคิดเห็นของน้องครับมามาปรับใช้ร่วมกันในทีมไม่ได้เชิงแบบว่าความความคิดของเราเป็นที่หนึ่งหรือความคิดของเราเป็นเป็นใหญ่แค่เพียงคนเดียวนะครับเราก็ ขอความคิดเห็นจากจากน้องในแผนกหรือเพื่อนที่ที่ทำงานด้วยแล้วเราก็เอามาตกผลึกกันแล้วก็เราก็จะได้อาจจะไม่ใช่ความคิดของเราทั้งหมดนะครับจะเป็นความคิดของคนอื่นมันอาจจะดีกว่าเพราะว่าเราจะได้เห็นมุมอื่นของพนักงานแล้วก็คนที่เขาทำงานอยู่หน้างานด้วยนะครับมันจะได้ทำให้งานมันออกมาดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะคำถามที่สองนะคะ ความขัดแย้งของบุคลากรภายในองค์การเป็นสาเหตุที่ทำให้การทำงานไม่มีประสิทธิภาพ ท่านมีวิธีการจัดการปัญหานั้นอย่างไรคะ
ความขัดแย้งความขัดแย้งหมายถึงความขัดแย้งภายในงานใช่ไหมครับหรือความคิดเห็นที่ไม่ลงรอย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ตัวนี้เราต้องเราต้องยึดยึดก่อนว่ามุมมองหรือเป้าหมายของบริษัทคืออะไรนะครับถ้าเกิดว่าคำคำว่าเขาขัดแย้งนะครับขัดแย้งมันสามารถขัดแย้งกันได้แต่ว่าขัดแย้งอ่ะคือเราต้องเล็งเห็นว่าเป้าหมายเราคืออะไรก่อนเราต้องมีเป้าหมายให้ก่อนว่าเป้าหมายของของงานเนี้ยคืออะไรคือ บางคนอาจจะมาจากหลายที่หลายความคิดนะครับแต่ว่าอันดับแรกคือเราต้องต้องมองก่อนว่าปัญหาของเขาคืออะไรแต่ว่า มันจะมีบางคนที่แบบว่าโอเคไม่สนใจฉันจะมีแบบปัญหานี้แล้วมันก็จะเกิดเหมือนกับคำนินทาเราก็ต้องเรียกคนเรียกคนคนนั้นเพื่อเข้ามาเขาเรียกว่ามาปรับมาปรับว่าการทำงานเป็นทีมคืออะไรเราเราต้องยอมรับความเห็นของคนอื่น
ค่ะ
เราต้องยอมรับความเห็นของผู้อื่นแล้วก็เรียกเขามาคุยเรียกเขามาจัดการในในในส่วนนี้ให้ได้ก่อนว่าต้องปรับจูน ความคิดไปในทางทิศทางที่เดียวกันก่อนว่าเป้าหมายเราคืออะไรแล้วเราจะทำร่วมกันไปแบบไหน
ค่ะ
มันถึงจะเป็นการแก้ไขปัญหา นะครับ
ค่ะ ค่ะคำถามที่สามนะคะ ท่านมีวิธีการใดในการจัดลำดับความสำคัญของงานคะและมีวิธีการมอบหมายงานให้ทีมอย่างไรคะ
ก็ ต้องถ้าถ้าถ้าเป็น scope งานนะครับคือมันจะดูว่างานการการจัดลำดับก็คืออะไรที่สำคัญสุดถ้าเราอย่างยกตัวอย่างถ้าเป็นเราเราเป็นร้านค้าเนาะ
ค่ะ
อันดับแรกคือการบริการลูกค้ามันมันจะสำคัญที่สุดเพราะว่าเราต้องบริการลูกค้าก่อนเพื่อให้ได้ขายสินค้านะครับเพราะฉะนั้นการจัดเรียงลำดับก็คือเราต้อง ลำดับอ่ามันจะมีงานหลายงานเนาะเก็บสินค้าติดป้ายราคาอ่าเก็บของหรือไปรับของเข้า แล้วก็มีการบริการลูกค้าเพราะฉะนั้นเราเราต้องเรียงตัวที่มันจะส่งผลกระทบก่อนคือเราก็ต้องเอาตัวที่อ่าอย่างเช่นเอายอดขายเราก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาจัดการอื่นๆหรืออาจจะแยกให้น้องๆในแผนกไปทำก็มันอยู่ที่การจัดการของผู้จัดการคนคนนั้นๆนะครับว่าเขาจะจัดการยังไงแต่ถ้าถ้าการเรียงลำดับก็คือเราต้องเอางานที่
ค่ะ
ที่มันสำคัญต่อองค์กรก่อนก็คืองานขายนะครับเราเอางานขายก่อนแล้วก็เรียงลำดับก็คือการอาจจะป้ายราคาที่มันยังเปลี่ยนไม่เรียบร้อยเราก็ต้องเอาเพื่อเพื่อที่จะบริมันก็เพื่อบริการลูกค้าเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าลูกค้าได้ราคาที่ไม่ตรงและไม่ถูกต้องไปเขาก็จะเกิดข้อเรียกร้องต่างๆนะครับแล้วก็ ต่อมาเราอาจจะเอาเรื่องการเก็บของนะครับเพื่อเพื่อมาเติมเติมสินค้าให้ลูกค้าได้ได้ได้มีการช็อปมีการซื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ คำถามที่สี่นะคะหากพนักงานนะคะไม่สามารถทำงานได้ตามเป้าหมาย ที่กำหนดไว้นะคะท่านมีวิธีการจัดการอย่างไรคะ
หากเขาทำได้ตามไม่ได้ตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้เนาะ
ค่ะ
เราต้องดูก่อนว่าหนึ่งงานที่เรามอบหมายนะครับ สโคปงานมันแค่ไหนมันจะเสร็จภายในวันได้ไหมนะครับเราต้องเราต้องดูแล้วก็หมั่นหมั่นเข้าไปตรวจเช็คคือ ถามว่าการมอบหมายงานมันมันสามารถมอบหมายได้แต่ตัวเราเองที่เป็นคนมอบหมายนะครับเราต้องดูด้วยว่างานที่เราสั่งไปนะครับมันสามารถปิดจบได้ในวันไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าปิดจบไม่ได้ในวันนะครับเราเราก็ต้องกำหนดกรอบเวลาให้เขาดีๆแล้วก็มีการติดตาม
ค่ะ
เช่น พี่ยกตัวอย่างเนาะถ้าเกิดว่าเรามีการเปลี่ยนป้ายราคาคือการเปลี่ยนป้ายมันไม่ยากมันแค่แค่ เปลี่ยนแล้วก็ เอาป้ายเดิมออกแล้วก็ป้ายใหม่ไปใส่
ค่ะ
ก็ทำในในในคอมแต่ความหมายคือเราเองจะรู้จะรู้ได้ยังไงเมื่องานเสร็จคือหนึ่งถ้าน้องไม่รายงานเราก็ต้องต้องตาม report ตามรายงานนะครับแล้วก็ถ้าน้องไม่ทำเราก็ต้องมีบทลงโทษที่มันควรจะเกิดขึ้นก็ต้องเรียกน้องมากล่าวตักเตือนนะครับถ้าเกิดว่าน้องไม่ทำตามกรอบที่เราคุยนะครับก็ถ้าถ้าถามข้อนี้ก็คือการตามงานก็คือการตามงานการวางกรอบงานของเรานะครับ
ค่ะ
ควรควรจะวางกรอบงานให้ให้เหมาะสมกับงานแล้วก็ควรจะติดตามงานให้น้องทำงาน ไม่ใช่ปล่อยให้เขา ทำตามใจแล้วก็ไม่ได้กำหนดกรอบเวลาให้เขานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคำถามที่ห้านะคะท่านใช้วิธีการใดในการสื่อสารภายในทีมเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันค่ะ
ก็ อย่างอย่างเราเนาะมันจะมีคือเขาเรียกว่ามีการประชุมกันเช้ากับพนักงานนะครับก็จะมีการจัดเวรให้ผู้จัดการต่างๆได้มาแนะนำความรู้พนักงานในทุกๆวันนะครับแล้วก็ ส่วนทางทางทีมบริหารนะครับก็จะมีการคุยกันหลังจากที่เราประชุมเช้าเสร็จนะครับแล้วก็จะไปแยกประชุมกับผู้จัดการอีกทีหนึ่งเพื่อเพื่อมีการมอบหมายงานในแต่ละวันนะครับแล้วก็จะมีประชุมใหญ่กันทุกๆทุกๆสัปดาห์นะครับเพื่อเพื่อสรุปงานต่างๆที่เราได้ทำในในแต่ละสัปดาห์นั้นนะครับก็จะเป็นการติดตามแบบนี้เพื่อจะได้ แก้ไขปัญหาแล้วก็จะได้สื่อสารให้กับพนักงานได้ได้รับทราบข้อมูลที่เหมือนกันเพราะว่าเราจะมีการสื่อสารกันทุกวัน
ค่ะ
อาจจะวันละสองถึงสามครั้งแล้วก็ติดตามกันเพิ่มแล้วก็มีการสื่อสารกันเพิ่มในไลน์กลุ่มด้วย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะคำถามที่หกนะคะท่านคิดว่าความแตกต่างระหว่างช่วงอายุสร้างปัญหาใน ในการทำงานหรือไม่คะ
ก็ถามว่าสร้างปัญหาไหมมันมันมันจะมีบ้างเป็นบางส่วนสำหรับพนักงานที่อายุอายุมากนะครับน้อง น้องพนักงานอาจจะไม่เข้าใจในส่วนของเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่ที่มันจะเกิดขึ้น ส่วนพนักงานที่อายุน้อย ก็จะมีทัศนคติที่ เหมือนคนยังไม่ผ่านงานมาแล้วก็ยังไม่เข้าใจในในในส่วนของตัวงานมากเท่าไหร่ อาจจะมองว่าไอ้ตัวเองโดนเอาเปรียบหรือตัวเองโดนทำงานทำงานหนักจนเกินไปอะไรพวกนี้ก็ถามว่ามีมีอุปสรรคในช่วงวัยไหมมันมีนะครับแต่ว่า มันก็สามารถจัดการได้ ตาม ตามปัญหาที่เราเจอเนาะอย่างเช่นถ้าเกิดว่า พวกคนสูงอายุเนี้ยเราก็อาจจะเหมือนโค้ชเขามากหน่อยในเรื่องของการทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีส่วนน้องที่เป็นพนักงานใหม่เราก็อาจจะคุยกับกับน้องในเรื่องทัศนคติน้องเพิ่มนะครับว่างานมันคืออะไร นะครับน่าจะประมาณ
ค่ะ ค่ะคำถามที่เจ็ดคำถามสุดท้ายนะคะท่านมีวิธีการสร้างแรงจูงใจในการทำงานให้ทีมอย่างไรคะ
จริงๆ คำว่าแรงจูงใจมัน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 ก็มีหลายอย่างนะครับแต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่าง่ายๆเลยก็คือคือน้องทุกคนเขาได้เขาเขามีผลตอบแทนหรือมีมีค่าจ้างที่เขาได้รับอยู่แล้วนะครับมีค่าจ้างที่เขาได้รับอยู่แล้วแต่ว่า เราอาจจะกระตุ้นเพิ่ม ให้น้องอาจจะทำไปถึงเป้าหรือทำได้เกินเป้าครับเราอาจจะกระตุ้นในส่วนนั้นเพิ่มเช่นอาอาจจะ อาจจะมีตารางครับที่ที่ที่มาแบ่งว่าเออคนนี้ทำในเรื่องนี้กี่ครั้งแล้วแล้วเขาได้กี่คะแนนแล้วแล้วก็เราอาจจะมีแบบเหมือนค่าตอบแทนพิเศษให้เขาเพิ่มแต่ว่าไม่ได้มากไม่ได้เป็นมูลค่าที่มากอะไรอย่างเช่นถ้าเกิดว่าใครทำได้ที่หนึ่งในเรื่องของ การ เหมือนกับการ ประชาสัมพันธ์นะครับเราเราจะมี Facebook มีอะไรให้ลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็มี สมัครบัตร ที ที บี อย่างเงี้ยเราจะมีหัวข้อที่กำหนดมาว่าให้น้องทำได้ตามเป้าก็ผู้จัดการต่างๆเขาจะเอาไปเป็นในในตัวแผนกเขานะครับเราก็เดือนหนึ่งเราอาจจะมีใครได้ที่หนึ่งอ่ะมันจะมีเหมือนตารางสรุปให้ว่าตอนนี้แผนกนี้ได้ที่หนึ่งตอนนี้แผนกนี้ได้ที่สองเขาก็จะเกิดการแข่งขันกันเล็กๆนะครับแล้วก็อาจเราก็อาจจะเพิ่ม ในส่วนของรางวัลไม่ได้สูงอะไรแต่ว่าให้เขาแบบเหมือนกับว่าเฮ้ยฉันได้ที่หนึ่งนะฉันไม่ได้ทำฟรีๆ
ค่ะ
ฉันฉันก็ได้ในส่วนตรงนี้ ตอบแทนแล้วมันยังมีผลต่อเกรดเขาที่จะเอาไปตัดในช่วง ช่วงปลายปีนะเพราะว่า แต่ละที่มันก็จะมีพวกโบนัสมีอะไรพวกนี้ตอบแทนเนาะเราก็จะประเมินน้องจากส่วนนี้เพิ่มเติมได้ว่าน้องมี การร่วมกิจกรรมที่เป็นส่วนกลางไหมนะครับมีเพิ่ม ตัวกิจกรรมอะไรให้สาขาบ้างนะครับไม่ไม่ใช่แค่ทำในเนื้องานตัวเองอย่างเดียวคือเนื้องานตัวเองก็ต้องรับผิดชอบแหละแต่ว่าถ้าถ้ามามองในมุมส่วนรวมแล้วอ่ะน้องน้องได้เพิ่มตรงนี้ไหมน้องได้โดดเด่นกว่าคนอื่นไหม
ค่ะ
นะครับมันก็จะเป็นเรื่องที่ ที่เราสามารถประเมินน้องได้แล้วก็สร้างแรงจูงใจให้น้องเพิ่มในแต่ละเดือนนะครับแล้วก็ยังส่งผลต่อแรงจูงใจเพิ่มในในช่วงสิ้นปีด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็จะประมาณนี้
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณมนกิติสังทองนะคะที่
ครับ
ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ